สุจริตทาง กายชื่อว่าเป็นมุนีทาง กายผู้ที่เว้นทุจริตทาง วาจาประพฤติสุจริตทาง วาจาชื่อว่าเป็นมุนีทาง วาจาผู้ที่เว้นจากทุจริตทาง ใจประพฤติสุจริตทางใจผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นมุนีทาง ใจเพราะฉะนั้นเราดำเนินไปตามข้อปฏิบัติของ มุนีโยม ข้อปฏิบัติของมุนี มุนีเนี่ยก็มีหลายประเภทนะท่านก็จำแนกให้ เขาเรียกว่า มุนีที่มีนะอัคคาละมุนีอนาคาลิยมุนีนะ และก็ มุนีที่ยังเป็นพระเสกขะกับเป็น พระอเสกขะก็มีนะ เขาเรียกว่าเสกขะมุนีแล้วก็อเสกขะมุนี แล้วก็มุนีที่เป็นปัจเจกะ มุนีก็มี นะ ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเรียกว่ามุนียิ่ง กว่ามุนีทั้งหลายก็เรียกว่า มุนิมุนิ เคยได้ยินไหมโยม เคยได้ยินไหมมุนิมุนิเนี่ย เคยได้ยินแต่มุนีอย่างเดียวนะ อันนี้เขาเรียกว่ามุนิมุนินะเวลาเรียกพุทธเจ้าเนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่ามหา มุนีหรือมุนิมุนิเรียกสองครั้งแต่ว่ามุนียิ่งกว่า มุนีธรรมดาว่ามุนีผู้ที่ มีธรรม ที่เรียกว่าของพระมุนีธรรมเป็นเครื่องขัดเกลาธรรมที่ยังให้ถึงความเป็นมุนีทางกายทางวาจาทางใจในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีครบไหม มีครบเวลาเราสวดธรรมจักร พิจารณาธรรมทั้งหลายเราเห็นธรรมที่จะทำให้เกิดความเป็นมุนีไหม โอ้โหเห็นไหมโยม
เจ้า
เห็นในบทไหน
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมา วาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเจ้าค่ะ
เอา สาธุสาธุโยมสาธุให้หน่อยโยม
โยมโยมมีมีคนช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ
เหรอโยม
ไม่ใช่โยมไม่ใช่
เหรอโยมเป็นคนพูดแต่คนคนตอบจริงๆอยู่ข้างๆใช่ไหม อ่า แต่ว่าคนได้รับสาธุเป็นโยมเนาะ
ได้เขาได้ด้วยเจ้าค่ะ
เอาเขาได้ด้วยเนาะ
เขาได้ด้วยตั้งแต่เขาบอกโยมแล้วเจ้าค่ะ
อ้าว ทีนี้จะถามต่อว่าอ้าวแล้วมุนีทาง วาจา อยู่ในบทไหน
เทศนาญาณเจ้าค่ะ
อยู่ในบทไหนมุนีทางวาจา เออในธรรมจักรนี่ มุนีทางกายอยู่ในบทไหนมุนีทางใจ อยู่ในบทไหน
อาจารย์เจ้าขา
ไม่มีตัวช่วยเลยเหรอตอนนี้
ยานยานเอ่อยานสามสามนั่นแหละเจ้าค่ะ จิต
พระองค์หมายถึงว่าพระองค์ทรงแสดงอรรถในธรรมจักร พระองค์แสดงบทเหล่าไหนเล่าแสดงถึงความเป็นมุนี ทางกายด้วยบทไหนแสดงความเป็นมุนีทางวาจาด้วยบทไหนแสดงความเป็นมุนีทางใจด้วยบทไหน
พระองค์ตรัสรู้ทุกข์เจ้าค่ะ
พระองค์ทรงแสดงมุนีทางกายด้วยด้วยบทว่าสัมมากัมมันตะ พระองค์แสดงมุนีทางวาจาด้วยบทว่า สัมมาวาจาแสดงมุนีทั้งทางกายทั้งทางวาจาด้วยบทว่าสัมมาอาชีวะ นะ และก็แสดงมุนีทาง ใจ นะด้วยบทว่าอะไร สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ มุนีทางใจ ก็รวมทั้งหมดที่เหลือนั่นนะนะ
ศีล พระพระอาจารย์เจ้าขา
ว่าไงโยม
ข้างๆโยมบอกอีกแล้วว่าเป็นศีลสมาธิปัญญาเจ้าค่ะ
เออก็ได้เหมือนกัน ข้างๆโยมก็บอกได้เหมือนกันนะ สรุปแล้วเราพิจารณาไปทางไหนก็ พระองค์ทรงประกาศธรรมที่จะให้เข้าถึงความเป็น มุนีสรุปแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะท่านแทงตลอดในอะไรนี่ ท่านแทงตลอดในธรรมที่จะให้ทำ
มุนี
เออทำเป็นมุนีนั่นแหละท่านแทงตลอดด้วยความเป็นอุคติตัญญู แทงตลอดด้วยปัญญาที่เข้าไปกำหนด ขันธ์ทั้งหลายก็คือขันธ์ห้าโดย พร้อมเพียงกันคือวิปัสสนาญาณของท่านกำหนดขันธ์ห้าถามว่ารู้ได้อย่างไร ก็รู้ได้ด้วยสูตรว่า ยังกินจิสมุทยะ
ธรรมะ
ธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรม
มัน
มันตินี่เห็นไหมท่านไม่ได้บอกว่า รูปหรือเวทนาสัญญาสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ท่านบอกว่าธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งมี
เป็นแดนเกิด
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาธรรมทั้งหลายทั้งมวลก็มีความ
ดับไปเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา แสดงว่าท่านมีปัญญามากไหม มากผู้ที่บรรลุธรรมด้วย ความเข้าใจในสภาวธรรมที่เรียกว่ายังกินจิสมุทยะ ธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันตินี่ แสดงว่าท่านเป็นผู้ที่ มีปัญญามาก สามารถที่จะกำหนดรู้สภาวธรรมทั้งหลายได้ พร้อมกันออกจากธรรมทั้งหลายบรรลุเป็น พระอริยบุคคลได้โดยอาศัยปัญญาที่ กล้านะเรียกว่าปัญญาที่กล้า พูดง่ายๆว่าเป็น สุขาปฏิปทาแล้วก็ ขิปปา
ยา
ภิญญา ท่านเป็นผู้ปฏิบัติสะดวกแล้วก็แทงตลอดได้ ได้รวดเร็วโยม นะรวดเร็ว นะเหมือนกับพระสารีบุตรท่านก็เป็นสุขาปฏิปทาขิปปา
ยา
ภิญญาพระมหาโมคคัลลานะก็เป็น สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาในโสดาปฏิมรรคแต่มรรคที่เหลือท่านเป็น ทุกขาปฏิปทานะ ทุกขาปฏิปทา แล้วก็ขิปปาภิญญาเนาะ ท่านปฏิบัติลำบาก มันการบรรลุธรรมของแต่ละคนก็ มีความแตกต่างกันได้ ผู้ที่เป็น พระอริยเจ้าทั้งหลายนะ กิเลสที่ท่านละได้แล้วถอนได้แล้ว ก็ไม่กลับมาเกิดอีกกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่า ละได้ด้วยดีหรือว่า ถอนได้ด้วยดี ท่านก็อุปมาการ ละกิเลสการถอนกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นของท่านทั้งหลายเหล่านั้นเหมือนกับการ ถอนต้นไม้พร้อมกับอะไรโยม
ราก
พร้อมกับราก ถ้าต้นไม้เนี่ยถ้าตัดเฉพาะ ลำต้นเหลือรากอยู่ ต้นไม้นั้นก็ยังชื่อว่าถอนดีไหม ไม่ดีก็เพราะว่ายัง ยังสามารถที่จะงอกขึ้นมาได้เมื่อได้น้ำได้ฝนได้ปุ๋ย
ยังมีเชื้อที่จะ
ได้โอกาสก็ยัง งอกเงยขึ้นมาได้แต่ต้นไม้ไหนก็ตามที่ท่านถอนขึ้นมาแล้วเอามาหั่นมาสับมาสับเป็นท่อนเล็กๆๆๆๆๆนะเป็น ผงแล้วก็เอาไปเผาไฟ จนเป็นขี้เถ้า แล้วก็เอาขี้เถ้าไปโปรยลงในน้ำ ถามว่า ต้นไม้นั้นมีโอกาสที่จะงอกงามงอกเงยขึ้นมาอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะฉะนั้นท่านผู้ที่ รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมผู้ที่ เข้าใจ ในพระสัทธรรมอย่างดีด้วยปัญญา ที่เกิดขึ้นด้วยปัญญาที่อาศัยธรรมนั่นแหละด้วยปัญญาที่อาศัยการ ฟังธรรมเทศนาหรือเทศนาญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพิจารณาตาม เกิดเขาเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาหรืออริยมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้นเป็นผู้ที่รู้แจ้งในอริยสัจ คือเห็นทั้งทุกข์ด้วยเห็นทั้งสมุทัยเห็นทั้งนิโรธและก็เห็นทั้ง มรรคอย่างดีแล้ว นะท่านผู้นั้นก็ละกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นได้เหมือนกับ การถอนต้นไม้พร้อมทั้งรากกิเลสทั้งหลายเหล่าใดที่ท่านเหล่านั้นละได้แล้วกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่กลับ
เกิดมา
มาอีกนะเพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นก็เลย ชื่อว่าเป็นผู้ มีชีวิตอยู่อย่างประเสริฐก็คือเป็นอริยชนนั่นเลยนะ เห็นอริยสัจสี่เมื่อไหร่ชื่อว่าชีวิตไม่เป็นหมันชีวิตไม่ขัดสนชีวิต ที่เป็นไปอย่างประเสริฐและท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ คงที่เลยนะ โยมเคยได้ยินคำว่าคงที่ไหม
เจ้าค่ะพระเถระ
เคยได้ยินคำว่าคงที่ไหม
ค่ะ
อาตมาได้ยินตอนที่ไป ไปไหว้เจดีย์ เรามาที่ประเทศอินเดียเนี่ยเราได้ไปไหว้เจดีย์ที่ไหนบ้างโยม
ไปไปที่สังกัสสะเจ้าค่ะ
เราได้ไปไหว้เจดีย์ที่ไหนบ้าง
อาจาระเจดีย์ข้างหลังบอกอาจาระเจดีย์ค่ะ
ข้างหลังบอกอาจาระเจดีย์
เจ้าค่ะ
แปลว่าอะไรโยมแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่หวั่นไหวเหมือน แท่ง
ผมมาดีนะ อย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
เออ ท่านก็ อาตมาก็ฟังมาแบบที่โยมได้ฟังมานั่นแหละนะว่าสถานที่ตรงนั้นเป็น อาจาระเจดีย์แปลว่าเจดีย์ดีที่ ไม่หวั่นไหว คำว่าไม่หวั่นไหวในที่นั้นน่ะอาจารย์ท่านก็ขยายว่าพระองค์ทรงย่างพระบาทไปไหน
ขวาเจ้าค่ะ
ข้างขวาโดยปกติของบุคคลผู้ประเสริฐ เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อจะย่างพระบาทพระองค์ก็จะย่างเบื้อง เบื้องขวาเสมอนะเมื่อจะย่างลง ทำเขาเรียกว่าปทะเจติยะลอยพระบาทลงบน พื้นแผ่นดินพระองค์ก็ประทับด้วยพระบาทเบื้อง เบื้องขวาเพราะให้ความเคารพเพราะเป็น พุทธอาจินเพราะเป็น ข้อวัดเป็นธรรมเนียมของ
สัมมา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเจดีย์นั้นก็ชื่อว่าไม่
หวั่นไหว
ไม่หวั่นไหวเพราะการเยื้องกายของ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะการเหลียวดูของ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะการยังสัตว์ทั้งหลายให้ ให้เห็นกันเลยนะ ท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยในโลกทั้ง สามเนี่ย ในทิศทั้ง ทั้งสี่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ได้ เห็นกันในทิศเบื้องบนจนถึงพรหมโลกเทวดาทั้งหลายก็มอง เห็นกันในทิศเบื้องล่างนาคครุฑทั้งหลายก็ มองทะลุเห็นกันโยมนะอบายสัตว์ทั้งหลายก็ มองเห็นกันเขาเรียกสถานที่ตรงนี้ว่าเป็นที่ อาจาระเจดีย์นะอาจาระเนี่ยแปลว่าไม่หวั่นไหว นะเป็นชื่อของบุคคลผู้ที่มี ธรรมที่จะทำให้ไม่ หวั่นไหวด้วยอริยชนทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่ หวั่นไหวเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นผู้ไม่ หวั่นไหวคำว่าไม่หวั่นไหวเนี่ย รู้สึกจะมีความหมายอยู่ นะจำความได้ในมหานิเทศน่าจะประมาณห้าความหมายนี่นะ ความหมายแรกแปลว่า มาจากบาลีคำว่า ผู้คงที่นะผู้คงที่ ผู้คงที่ก็คือมั่นคงไม่หวั่นไหวนั่นแหละพระองค์ทรงเป็นผู้คงที่เพราะไม่หวั่นไหว ในอรรถว่าไม่หวั่นไหวในอิทธารมณ์และ อนิฏฐารมณ์ อิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ หมายถึงว่าพระองค์เมื่อประสบอารมณ์ที่
ดีมาก
ดีพระองค์ก็ไม่
วัน
หวั่นไหวเมื่อประสบอารมณ์ที่
ไม่ดีมาก
พระองค์ก็ไม่หวั่นไหวเมื่อจะอุปมาอารมณ์ทั้งสองเหล่านั้นท่านก็อุปมาเหมือนกับบุรุษคนหนึ่ง นะที่ถูก
เอาน้ำหอมกับเอาเลื่อย
ฟังครั้งหนึ่งนี่เขาบอกว่า เอา เอาของหอมมาทา
มีด
เอาน้ำเย็นมาลูบยังไงเนี่ยนะเอาน้ำหอมมาทาอีกฝั่งหนึ่งเอามีดมาถากอยู่
เจ้าค่ะ
นะ พระองค์ถ้าเกิดว่ามีเช่นนี้นะถ้ามีคนเอาน้ำหอมเอาเครื่องหอมมาบูชามาสักการะหรือเอามีดมาถาก ร่างกายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพระองค์ก็ทรงไม่หวั่นไหวในเพราะ อารมณ์ที่น่าปรารถนาด้วยความ ชอบใจและไม่หวั่นไหวไม่ขัดเคืองในเพราะอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ทั้งหลายด้วยความไม่ ไม่ชอบใจพระองค์ไม่หวั่นไหวในอิทธารมณ์และ อนิถารมณ์อย่างนี้พระองค์จึงชื่อว่าเป็นผู้ ผู้คงที่ผู้ไม่หวั่นไหวผู้คงที่ ไม่หวั่นไหวไม่คงที่อาจ ก็มีอาจว่า ละนี่แหละมีอาจว่าข้ามโยมข้าม พระองค์ทรงข้ามโอคะทั้งหลายได้ แล้วไปสู่ พระนิพพานไม่หวั่นไหวคือไม่กลับมาอีกพระองค์ทรงข้ามโอคะคือกามโมคะภโวคะทิฏโถคะและก็
โอคะ
อวิโชคะ พอข้ามโอคะทั้งหลายเหล่านี้ได้แล้วเข้าถึงพระนิพพานเป็นผู้ไม่ หวั่นไหวเพราะ เป็นผู้ข้ามนะเป็นผู้ไม่หวั่นไหวเพราะ เป็นผู้ถึงธรรมอันไม่หวั่นไหวคือพระนิพพานเหมือนกันพระองค์จึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่ ไม่หวั่นไหวเพราะ เพราะข้ามโยมอ่าเพราะข้าม และก็อีกอัดหนึ่ง อีกอัดหนึ่งก็มีอัดว่า ละนะ ละโยม พระองค์เป็นผู้ไม่ไหวเพราะละละอะไรโยม ละราคะละโทสะละโมหะ ละอิสสามัจฉริยะ ละ
กิเลสทั้งหมด
กิเลสละความแข่งดีละความตีเสมอละความลบหลู่ ละความตีเสมอละ มารยาละโอ้อวด ละความ แข่งดีแล้วก็ละความหัวดื้อเนาะ ละความมัวเมาละความ ประมาทกิเลสทั้งหลายทั้งปวงทุจริตทั้งปวงความเล่าร้อนทั้งปวงความกระวนกระวายทั้ง ปวงอภิสังขารทั้งปวงกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้ง ปวงพระองค์ทรงละ ธรรมทั้งหลายที่เป็นฝ่ายดำทั้งหมดนั้นเสียได้พระองค์จึงชื่อว่าเป็นผู้ ไม่หวั่นไหวชื่อว่าเป็นผู้ เป็นผู้คงที่อ่าชื่อว่าเป็นผู้คงที่ และก็พระองค์ชื่อว่าเป็นผู้ไม่หวั่นไหวผู้คงที่เพราะอาจว่า แสดงออกนะ เออน่าจะห้าเลยนะแสดงออกนะ พระองค์แสดงออกอะไรอยู่ พระองค์เป็นผู้ที่มีศรัทธา อยู่จริงก็แสดงออกซึ่งความเป็นผู้มี ศรัทธา พระองค์เป็นผู้ที่มีหิริก็แสดงออกโดยความเป็นผู้ที่มี หิริผู้พระองค์มีโอตตัปปะที่มีอยู่จริงก็แสดงออกโดยความเป็นผู้ที่มี โอตตัปปะ พระองค์เป็นผู้ที่มีจาคะก็แสดงออกถึงความเป็นผู้ที่มี จาคะพระองค์เป็นผู้ที่มีวิริยะก็แสดงออกถึงความเป็นผู้มี วิริยะพระองค์เป็นผู้มีสติอยู่จริงก็แสดงออกโดยความเป็นผู้มี สติพระองค์เป็นผู้มีปัญญาก็แสดงออกถึงความเป็นผู้มี ปัญญาพระองค์มี ศีลอย่างไรพระองค์ก็แสดงออกถึงความเป็นผู้มี ศีลอย่างนั้นพระองค์เป็นผู้ที่มีสมาธิอย่างไรก็ทรงแสดงออกถึงความเป็นผู้มี สมาธิอย่างนั้นพระองค์เป็นผู้ที่ได้ฌานทั้งหลายสมาบัติทั้งหลายก็แสดงออกถึงความเป็นผู้มี ฌานและสมาบัติพระองค์เป็นผู้ได้วิชาสาม เป็นผู้ได้อภิญญาหกเป็นผู้ได้ปฏิสัมภิทาทั้งหลายเป็นผู้ได้ เวสารัชญาณทั้งหลายก็แสดงออกถึงความเป็นผู้ได้ คุณธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นผู้ คงที่เป็นผู้ไม่หวั่นไหว อันนี้เป็นอาจของ ผู้คงที่นะ และก็หมายถึงพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านตั้งมั่นอยู่ใน คุณธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแสดงว่าถ้าคนไหนก็ตามที่ยังไม่ได้ รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของพระอริยเจ้าชนทั้งหลายเหล่านั้นจัดว่าเป็นผู้คงที่ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไร
ยังหวั่นไหวอยู่เจ้าค่ะ
หวั่นไหวนะหวั่นไหวเพราะอิทธาลมบ้างอนิถาลมบ้างหวั่นไหวเพราะโลกกระทำไหม
เจ้าค่ะ
โอ้โหมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมี นินทาก็ยังหวั่นไหวชนทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่ายัง ไม่เป็นผู้คงที่ยังชื่อว่ายังไม่ฉลาดในธรรมของ
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้านะ ส่วนพระอริยเจ้าตั้งแต่พระอัญญาโกณฑัญญะ นะพระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระเถระทั้งห้าองค์ท่านเป็นพระอริยเจ้าเพราะได้ฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโยม กันเดียวนี่แหละนะจากผู้ที่ไม่คงที่กลายเป็นผู้ คงที่จากผู้ที่หวั่นไหวกลายเป็นบุคคลผู้ไม่ หวั่นไหวในโลกท่านเหล่านั้นจึงชื่อว่าเป็น ผู้ประเสริฐโยม อาศัยความเข้าใจในธรรม นะตอนแรกไม่มีศรัทธานะ นะแต่ตอนหลังก็ได้ฟังคำพูดได้ฟังโอวาทมีศรัทธาและก็ได้ฟังธรรมเนี่ยอาศัยศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยกลายเป็นว่าได้คุณธรรมมากมายที่จะทำให้ตัวเองเป็นผู้ คงที่ได้จากคนจนกลายเป็นบุคคลผู้ ไม่จนจากคนขัดสนก็กลายเป็นผู้ไม่ ขัดสน อาศัยแค่ ศรัทธา อาศัยความคบหาสัตบุรุษ อาศัยการฟังธรรมของ สัตบุรุษ อาศัยการพิจารณาธรรมของสัตบุรุษและก็ปฏิบัติธรรมตามสมควร แก่ธรรมทั้งหลายนะก็ได้รู้แจ้งในธรรมของสัตบุรุษผู้ที่รู้แจ้งในธรรมของสัตบุรุษแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้ข้ามพ้นอะไรโยม
ข้ามพ้นโอคะ
ข้ามพ้นโอคะข้ามพ้นกิเลสทั้งหลาย ทั้งปวงข้ามพ้นอันตรายไหม
อันตราย
ภัยทั้งหลายของท่านเหล่านั้นมีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นความโศกจะมีแต่ที่ไหนเนาะ สิ่งที่เป็นที่รักของท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีภัยก็ไม่มีความโศกความทุกข์จะมีแต่ที่ไหนเนาะก็ขอกล่าวเท่านี้ก่อนเนาะ
สาธุสาธุสาธุ